ไม่เสียหมดเลยมันเสียอยู่แต่ว่าประมาณ7-8 ลูก
10 เมตร 40
โล่งเลย
ครับได้เดี๋ยวถือไว้อย่าใครไอ้นั่นนะฮะผมมี เดี๋ยวปุ้ยเดี๋ยวผมรบกวนขอ ออกมาเป็นยังไง
แล้วเราจะดูได้ไงคะว่ายังไง